สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมีอะไรดีๆมานำเสนอนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมแนะนำน้องผมก่อนเจ้าของรถวันนี้ที่จะมารีวิวกันนะครับผม
ผมเซลไม้นะครับ จะเป็นรถรุ่น MU-X เนาะพี่แนนเนาะ
ครับ
มีอะไรพิเศษเดี๋ยวผมพาไปดู
ได้
นะเดี๋ยวเราดูที่ตัวด้านหน้ารถก่อนนะครับ
ได้
กระจังหน้าแบบใหม่ล่าสุดพี่แนน
โอเค
นะครับ ตอนนี้คือมันเป็นโฉม
ครับ
2022 แล้วแหละ
อ่า
นะครับ แต่ก็คือต้องบอกว่ารถมันผลิต 2021ก็คือกระจังหน้าค่อนข้างนะครับ
ครับผม
ดูมีมิติ
อ่า
เนาะ
ครับ
บางท่านชอบนะครับถึงขนาดเอาปิกอัพเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นหน้า
ครับ
MU-X ก็มี
อ่า
นะครับมาพร้อมกับไฟนะครับโปรเจคเตอร์แบบใหม่ล่าสุดนะครับ
ครับ ครับ
เป็น LED แล้วพี่แนน
โอ้
สว่าง
อ่า
นะครับโอ้โหส่องกลางคืนนี่ส่องสว่างไป 3-4 ตึกเลย
โอ้โห
นะฮะโอเค แต่ตอนนี้ก็คือพิเศษหน่อยตอนนี้ ผมจะให้ดูตัวแม็กนะครับตอนนี้เรามีโปรพร้อมแม็กและลูกค้าของผมก็ตอนนี้ใส่แม็กเรียบร้อยแล้ว
อืม อ่าโอเค
นะครับเป็นลายพิเศษที่
ครับ
ไม่ค่อยมีใครใส่ นะอันนี้ก็คือเป็นลายใหม่ล่าสุดของเราเลย
อืม ไม่แปลกนะแต่ว่าสวยขึ้น
ใช่
พวกนี้อ่า
นะครับเป็นลายอะไรเป็นลาย TE พี่แนน
ลายที
TE 37แต่ TE ใครๆก็ติดกันแต่ตอนนี้คือ
อืม
TE ที่ผมจะนำเสนอคือ TE สีดำเป็นหยอดแดงนะครับก็คือมันจะเป็นเลเซอร์
สีดำ อืม อืมอืม
คำว่า TE มาเลย
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูภายในต่อนะครับเพราะว่าภายในปกติรุ่นนี้ภายในจะเป็นเบาะผ้าแต่ตัวนี้ผมมีพิเศษให้ลูกค้า
อ่า ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับผม
ตัวรุ่นนี้ MU-X Active นะครับเบาะเนี่ยมันจะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าตัวใหม่แต่ตรงนี้พิเศษนะครับผมสั่งลูกค้าสั่งทำพิเศษเลยก็คือเบาะหนังนะครับเป็นลายใหม่ล่าสุดนะครับ
อ่า ใช่
นี่เราลองดูได้นะฮะจะเป็นเบาะหนังนะครับเกรดอย่างดีนะครับเรามีรับประกันให้ถ้าเปลี่ยนกับเรานะฮะ เบาะย่นได้หลุดนะครับเอากลับเข้ามาทำได้เลยนะฮะสังเกตดูเราจะมีทั้งในส่วนของเก๊ะนะครับลายเบาะแม้กระทั่งข้างประตูนะครับข้างประตูเราก็มีการใส่ให้นะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวดูฝั่งนี้แล้วกัน
เราใช่เดี๋ยวให้พี่แนนพาดู ไม่ใช่ว่าเราเปลี่ยนแค่เบาะหน้านะครับแถวกลางเราก็เปลี่ยนนะเดี๋ยวเราดูแถวกลางกันนั่งค่อนข้างสบายนะครับนี่เบาะแถวกลางนะครับต้องบอกว่าลงตัวมากกับการที่เราใช้ด้ายสีแดงนะฮะเพราะว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นด้ายดำเลยเนี้ยมันก็จะดูกลืนไปเนาะอาจจะไม่ค่อยสวยนะพี่แนนอ่ะ
เดี๋ยวไปดูเบาะหลัง อืม อืม อันนี้อาจจะเหมาะสำหรับที่ว่าพาผู้หญิงมาขึ้นนั่งเยอะๆเปิดเป็นฮาเลมไปเลย
ก็รถ7 ที่นั่งนะครับรถ7ที่นั่งเนี่ยยังไงก็เหมาะกับการที่เราพาเพื่อนๆน้องๆขึ้นมาบนรถ
เพื่อนผู้หญิง เพื่อนผู้ชาย
ใช่ครับใช่เดี๋ยวรบกวนพี่แนนช่วยผมหน่อย
เปลี่ยนเรื่องไวจัง
<laughs> เลียว ครับแถวหลังนะครับเราก็เปลี่ยนเบาะหนังให้นะฮะ
อ่า
ไม่ใช่ว่าเราเปลี่ยนแค่เบาะแถวกลางเบาะแถวหน้านะครับเราเปลี่ยนให้รอบคันเลยเนี่ยฮะเป็นเบาะใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูแถวหลังกันต่อนะครับฝาท้ายเนี่ยครับฝาท้ายยังคงเป็นระบบแมนนวลอยู่นะครับสำหรับตัวเริ่มที่ผมชอบก็คือเวลาเป็นแมนนวลเนี่ยรู้สึกว่ามันบังคับด้วยมือมันก็โอเคเหมือนกัน
อืม
นะครับแล้วแต่คนชอบ พื้นที่เก็บของนะครับนี่อเนกประสงค์สุดๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ ไม่ว่าจะมีบางท่านที่เก็บรองเท้านะครับหรือเก็บของจิปาถะสามารถเก็บตรงนี้ได้หมดเลยนะครับไม่กินพื้นที่ขึ้นมาด้วยนะปกติรถ7ที่นั่งถ้าเป็นของแบรนด์อื่นๆมันอาจจะไม่เหมาะการขนของแต่ MU-X ของเราไม่ใช่เราพับเบาะนะครับนี่มันก็จะเรียบไปหมดเลยนะครับตรงนี้แหละข้อดีของ MU-X เรานะฮะ สำหรับลูกค้าที่มีลูกเล็กๆนะครับเราเอาผ้าฟูกปูเสร็จปุ๊บน้องๆนอนสบายเลย
อันนั้นคือสำหรับสไตล์มาเป็นแบบครอบครัว
ครอบครัวหรือจะไปปิกนิกนะครับคันนี้ก็นอนได้เนี่ยฮะความยาวเนี่ยครับเกือบ2 เมตรเนี่ยคนหนึ่งอะนอนได้2 คน
แต่ถ้ามาเป็นแบบคู่รักสองคนล่ะ
โอ้ยได้เนี่ยผมก็เคยลองคิดจะลองอยู่ก็คิดว่าจะซื้อสักคันหนึ่งเหมือนกันนะฮะกว้างและนั่งสบายการันตีเลยว่านั่งสบายกว่าทุกๆแบบนะครับไม่ได้โจมตีใครนะนั่งดูได้
แต่พูดไปแล้ว
<laughs> เอาละขอโทษครับขอโทษ
แต่โจมตีไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
นี่เรียบร้อยนะฮะรถคันนี้ก็จะมีทั้งหมด2สี นะครับก็จะมีสีขาวกับสีบรอนซ์นะครับจริงๆถ้าเป็นอย่างปีที่แล้วมันก็จะมีแค่สีบรอนซ์อย่างเดียวเรามีขาวมาเพิ่มแล้วไปดู
สีบอลเงินอย่างเดียวใช่ แต่ว่าถ้าสีขาวมุกเนี่ยแต่เดี๋ยวรอรถมีก่อนผมอาจจะเอามารีวิวอีกรอบ
ใช่ แนะนำถ้าลูกค้ามีฤกษ์ออกรถก่อนสิ้นปีนะครับให้รีบจองกันเข้ามาไม่งั้นรอรถนานนะครับ
โอเค สำหรับโปรโมชั่นนะครับสำหรับตัวนี้เลยก็คือตัวนี้จะมีแม็กให้นะครับผมเป็นแม็กแต่งนะครับเป็นขอบ18นะครับผมแต่ว่าลายแม็กเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นลายไหนนะครับผมนะครับก็จะดาวอยู่ที่ 55,000 บาทนะครับผมก็
โหออกได้จริงนะพี่แนน
จริงครับสามารถเลือกได้อีกอย่างหนึ่งก็คือชอบเบาะหนังหรือว่าจอสามารถเลือกได้
หรือติดทั้งคู่ก็ได้ก็อาจจะซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติม
ติดทั้งคู่ก็ได้ก็อาจจะมีเพิ่มนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับถ้าอยากได้ทั้งสองอย่างนะครับผมนี่ก็ใกล้ๆกับงานที่จะมี
อ๋อเป็นงานใหญ่มอเตอร์เอ็กโป
จะเกิดขึ้นแล้วมอเตอร์โชว์ มอเตอร์
มอเตอร์เอ็กโป
เอ็กโปโอเค
จัดวันที่อะไรครับพี่แนน
ของเราเนี่ย ไปวันที่6
อ๋อแต่งานมันมีวันที่1 ถึง 12เนาะ
ใช่ใช่
วันที่ 6เนี่ยวันหยุดชดเชย
ใช่
ของวันพ่อนะฮะ
ก็อย่าลืมมากันนะครับอาจจะเจอพวกเรา
พาคุณพ่อมาดูรถ
มาเนี่ยก็มาทักทายกันได้ครับผมแต่ทักทายอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องมาจองด้วย
นะครับ <laughs> ดูก่อนได้นะครับถูกใจก็จับจองกันไปนะฮะ
อ่า ใช่ ครับผม
เดี๋ยวถ้าท่านใดสนใจที่จะเข้างาน Motor Expo นะครับทักมาขอบัตรได้
ครับ ได้ครับผม
ทักมาจากอันเนี้ยครับเพจพี่แนนนะครับก็ถ้าสนใจก็ลงทะเบียนไว้นะครับหน้างานมันเสียค่าบัตรประมาณ100กว่าบาทนะ 150
ครับผม ใช่ครับประมาณ150หรือ120 แล้วแต่ประมาณนี้
อย่าไปเสีย ทักมาหาเรา
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวเราจะพาชมรถแล้วก็มีบัตรฟรีแล้วก็มีลุ้นรางวัลอีกมากมายเนาะพี่แนนเนาะถ้าจองรถ
ครับผม พอใกล้ๆถึงวันงานเนี่ย ถามว่าโปรโมชั่น ผมจะอุบไว้ก่อนดีไหมเนี่ยเพราะว่าบางทีอาจจะถ้ามีจองไว้ก่อนที่จะไปงานมอเตอร์โชว์ก็อาจจะได้แคมเปญเดียวกันนะครับต้องพูดอย่างนี้
ก็คือแบบว่าถ้าไม่สะดวกไปงานเราก็
ใช่
จองออนไลน์
ครับ
ได้ก่อนอ๋อเดี๋ยวนี้ก็โอ้ค่อนข้างดีนะใช่ได้ครับ
สะดวกนะ โอเคก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวมากเกินไป
โอเค
โอเคครับขอบคุณมากครับผม
ครับ